สวัสดีค่ะ 7:51 นาที วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้ตื่นมาแล้วสุขภาพดี ไม่ป่วยไม่ปวดหัว ไม่มึนไม่งง พร้อมที่จะมาทำงาน หน้างานของตัวเองอะเนาะ เมื่อกี้กินกาแฟก็นึกถึงลุง เอากาแฟมา4ซอง อาก็ วันนั้นรีบไงไม่ได้คืนลุงไป2ซองก็ไม่เป็นไร ลุงก็อนุญาตให้อากินนะขอบคุณมากๆ ก็ชงมาก็กินเพื่อที่จะทำงานแล้วขับเคลื่อนร่างกายให้ไปได้คล่องแคล่วเนาะ ถ้าไม่กินก็เหมือนง่วงเหงาห้าวนอนแล้วก็อ่อนล้าตามข้อแขนข้อขา <laughs> ไม่รู้ว่าคงมันติดอะเนาะ ถ้าไม่กินก็เหมือนมันขาดอะไรไป นึกถึงนารานะน้องนาลอยเนี่ย พอตอนเช้าๆ ตี 5กว่าเนี่ยเขาก็จะซื้อปาตังโก้มากินกาแฟเขาคอกาแฟเนาะ เขาก็ยังได้พบปะสังสรรค์เจอพี่ๆน้องๆ เข้าในช่วงเช้ามืดนะอย่างอาเนี่ยยากเลยหลวงพี่ก็อาชีพหนึ่ง ลุงก็อยู่ที่หนึ่ง พี่สมคิดก็อยู่ที่หนึ่ง อายิ่งไกลเลย ถ้าเราจะนัดเจอกันเมื่อไหร่นะมันได้อยู่แล้ว <laughs> แต่ว่ามันก็ต้องเป็นช่วงที่แบบว่าพร้อมกันทั้งหมด4คนนะเนาะ ยิ่งไม่ค่อยได้เจอกันก็คิดไปต่างๆนานาว่าก็ดูแลสุขภาพดีๆ เดี๋ยวเราเจอกัน เมื่อชาติต้องการลุงบอกทำไปเหอะ เส้นชัยนะมันอยู่ข้างหน้า เนี่ยอยู่ไปก็ต้องมีความหวังอย่างกับที่ลุงซ่อนอามันนั่นแหละ ก็เป็นพลังและกำลังใจอะเนาะ จ้ะหลวงพี่สุธีก็ เป็นพี่คนโต ก็เป็นที่พึ่งทางใจของน้องทุกคนเลยแทนพ่อแทนแม่คิดถึงอยู่ตลอดหลวงพี่สมคิดก็สบายๆมีอะไรก็โทรคุยกัน ต้องวันซ้ำวันคุยทีก็อบอุ่น จ้ะทุกๆคนนะเนาะ <laughs> สู้กันต่อไป <laughs> พ่อแม่ก็ทำแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้ จ้ะให้กำลังใจตัวเองอะสำคัญสุดเลยสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะได้เวลาทำงานแล้วล่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ